สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดแต่เศร้าคือเก่าพี่น้อง มาแล้วก็หมานเลยจ้า
โงกเหลืองเนาะ
หกเหลือง
มุมเก่าพี่น้องที่เมื่อวานนี่แหละ
มาต้อง งามมันอะดอกเนี่ย ระหว่างที่เขาเอาเมื่อวานเนาะว่าตองเนาะ
เพื่อนยังบุคคล
ก็ยังบ่พ้นเมื่อวาน
ทางไหนอีกเห็นแน่ทางนี้
หนึ่งกันเลย มันขาวๆไข่บ่พอต้อง
นี่แน่
มันก็เด้อ
เฮ็ดผึ่งบ่น่ะ
บ่แม่นเฮ็ดเพิ่งเน่า
ไป
เห็ดระโงกขาวพี่เนาะ งามพะนะ แพ็คคู่เลย อ๋อตะกูน ลึก ฝนตกเลยจ้ะเปื้อน ว้า
ก็พี่น้อง
วพี่บอกต้อง คือหลายแท้คืองามแท้พี่บานเลย บานเร็วเนาะโอ้เบิ่งไข่ผูก เดี๋ยวเอาดอกบานก่อน
บอก
เบิ่งไข่ เอาตีนออกก่อนเลยจ้ะเปื้อน
ตัดดุนตัดดุนเลย ฝนตก
ฝนตกที่จ้ะพี่น้อง
ปุ๊บฟัง
โอ้ยดอกบานก็มี
นี่แถวนี้แถวนี้
อันนี้ดอกบาน โอ้โหกำลังสิยุบ ไข่ก็มี
ระวังเหยียบนะ
เต็มเลยคือบ่ต้อง เล่นแบบนี้จ้ะ
เอาเลยเอาดอกนี้ก่อนเลย
โอ้บ่แม่นมันอันแหละ ปาดพี่ดิแม่นเหยียบแล้วบ่โอ้ย
เหยียบ
ขอโทษด้วยจ้า จะไฟบ่เห็น มันปิดไว้ อะไรอีกดอกบานพี่ หายกันนั่นบ่ต้อง บ่มี อืมบ่ใหญ่เนาะ บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เก็บกันเอาไข่ดีกว่าโอ้ยพี่พี่ เอาพี่บอกไป ดอกงาม ไข่นี่ก็ ไข่มันบ่ใหญ่เลยพี่น้อง ละโงกเหลือง สองดอกนี่ก็พี่น้อง
งามดอกนี้เนาะ
ดอกนี้กำลังสุก
ไป
ละโงกขาว ฝนตกพลบาลเร็วเนาะ มาคู่มือ
ไป
ไข่ละโงกขาวด้วยจ้ะ มีแมงกินเพิ่น มีไข่ละโงกเหลืองด้วยพี่น้อง แหลมๆมันยังน้อยอยู่ น้อยอยู่คน พี่ไปก่อน เมื่อใหม่จะเอา ยังไม่ตื่น
ก็แม่นเลยเนาะ
กำลังออกเห็ดละโงกเหลือง สองไข่ งามขนาดดอกนี่
งาม สุดยอด ไปพี่น้องไปต่อ
ไข่เห็ดระโงกพี่น้อง วันนี้บไดมีแค่เราสองคนเด้อ มีคนมาหาอยู่จ้ะ
ใกล้ๆกัน ไม่เห็น
ใกล้ๆกัน มันเดี๋ยวก็เจ้าบ่ย่างมาทางนี้นะบ่ต้อง
มันให้มันมันเนาะ
มันไทยมันมัน ก็จะเห็นเฮาก็เจ้าก็ไปทางพุ่น
ให้พี่น้องมาลุ้นสิมันสำใดมื้อนี้ สิเต็มตาอยู่บ่เนาะมึง
หมานแล้ว ดอกงามขนาด กำลังสุกลุบเลยอุ้ยเครือไหม้จ้ะ
ไปต่อครับพี่น้อง
ดูพี่น้อง
ยังบ่บัดนี้
หมานอีก
พี่น้อง
ตูมทั้งบานโอ้
เกือบเต็มโพน
เป็นห้องสวรรค์กัน
ละโงกขาวงามๆเลยพี่น้อง
กำลังออกเนาะ โอ้ออกแล้ว ขับเคบเลยจ้ะ ปาดก็เด้อ
โอ้ยเต็มตาเลย
เอาสองดอกนี้ใส่เต็มตาเลยล่ะ ดอกใหญ่เนาะ
ใหญ่ดีเด้เนาะ
นี่ไงดี
งามพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เต็มเลย โอ้มานเห็ดปวกอีก
แกงปนกันบ่
เป็นผู้ต่างแซ่บตัวเห็ดปวก มือหนึ่งเนาะ
เต็มมือเลยเนาะ
เต็มมืออายะให้น้อง
เห็ดละโงกเต็มตาอันเนี้ยพี่น้อง
ไปหาเปาะ
บ่เห็นบ่
บานเต็มเลยพี่น้อง
เมื่อวานนี่บ่ต้องมึงอยู่
โอ้ยแสดงว่าบ่ต้องตาบดี
ย่างขึ้นมานี่แหละผ่านออกไปนี่
บ่
แต่ว่าหัก มันบานเร็วนะเห็ดอันนี้ พี่น้อง ยังได้อยู่
บานหากบานงาม วางก่อนเลยจ้า
แดงใจวาย
เต็มใจวาย
เห็ดละโงกแดง
เพิ่นบานเร็วเห็ดอันนี้
มือมือแรงกะเรียบร้อยแล้วเนาะ
วันมือแรงก็เน่าเลย
นี่พี่น้องนี่ ตัวบัวบานก็มี
เอาไฟบ่เห็นตัวนี้ฮะ
มือแรงกับบานแหละ
เห็ดละโงกแดง
อายุสั้น
เพิ่นสิบานเร็วบ่คือเห็ดละโงกขาว ภายเน่าภายในมือต่อมือเนาะ
โอ้เต็มคักปานนี้ <laughs> เดี๋ยวเห็นขาวๆ
ไข่นึ่งเป็นบอ
เนี่ย ละโงกยัง
น่าจะเห็ดละโงกเหลืองบ่ดอก
ดูดู
ไข่แบบ
อันเดียวกันนั่นแหละเห็ดละโงกแดง
แม่นบ่ไป หาต่อ นั่งบนนู้นทางผมบ่ตอ
โอ้หกเนาะเดี๋ยวเราก็เห็นบ่ ขึ้นทางทึงพี่น้อง ไป
งามพันนาด
ขึ้นขึ้นมามุมที่ว่าวแหละ เดี๋ยวมากะหนึ่งดอกเกือบเหยียบ
เต็มอายะ
เอาใครมาเห็นแล้วพระสัตว์ พี่น้อง ตามไปเฮาบัด
มาเบิ่งพี่น้อง
ที่ว่าเพิ่นเอื้นพี่น้อง ตามมาเบิ่ง หนึ่งดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ปาด คักงามคักเนาะ
เริ่มต้นเอาดอกแรก
พี่น้อง
เห็นแล้วก็ถ่ายรูปซะก่อนนะบาตังเนาะ
ถ่ายความสวยงามเพิ่นกัน
เป็นงามเลย
ปวกได้ระวังเก็บเร็ว พี่น้อง
เดี๋ยวจับดินนะพี่น้อง วางซะก่อนเต็มมือ
อีกสองดอก
เดี๋ยวขอคิดเพชรก่อน
อ่าโอเคเลย เรียบร้อย จักดอกห้าหกดอกเนาะ นี่มึงดู
ดี เป็นอะเนี่ย
มุมที่เราเอาพี่น้องมัน
ไป
ไปต่อครับ
อีกข้างล่างนี่คือออก เนาะ
ออกดูมีดนะ ป๊าบมือนี่
เต็มอะยะคือเก่า
พี่น้องเอ้ย
เมื่อทำงาน
มันอยากสิบรรยายมือนี่ อ๋อ
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเขาคือมาแต่ตอนดึก ต้องไปทำงานจ้ะอีกอย่าง ช่วงค่ำหันฝนตกช่วงบ่ายมาเลยก็เลยมาแต่เช้า
เออเอา
ไปไปทำงานต่อ
ประมาณนั้นพี่น้องเพราะว่ามันต้องได้เฮ็ดงาน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นสาวกะเลิง Channel นี้ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปจ้าไปทำงาน
เนื้อ